สาวจากจังหวัดตากนะครับวัย17ปีคู่ต่อสู้นั้น25ครับต่างกัน1เซนติเมตรครับผ่านการฝึกฝนผ่านการต่อสู้มาพอสมควรแล้วครับตามสถิติที่ส่งมาครับดูถักผมมานแม่หลากสีเลยนะครับเคตีดีสีฟ้าครับโอ้หประกายพลอยสีแดงโอ้โหเตะซ้ายสเตฟ้านี่ดีดสูงแล้วกน ห6กิบหกิโลสวยงามครับต้องขยับเข้าหานะครับสังเวียนนี้ขบอบช้ำที่สุดครับโอ้ยโอ้ดูเตะซ้ายหน้านี่ครับโดนทีบโดนเตะไปเลยครับโอ้ยซอกรอครับนี่ับรอจังหวะสองโอ้ยเจอบัดขวาครับนี่แหละครับรอเยอะไปก็ไม่ดีครับกว่าเข้าครับเคนลี่โอ้ยดูกวาดเกือบถึงแก้มครับเตฟานี่แม็คึกคักเหลือเกินครับมาครับอย่าซึมรับอยู่บนสังเวียน่ะลุยหน่อยครับ แฟนๆเอาใจช่วยอยู่ครับโอ้โหนี่ครับมีหักงวงอายาราด้วยนะครับถ้าซึมนี้ก็โดนเลยครับยิงทําให้อีกฝ่ายนี้ได้ใจโอ้โหนี่ครับเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับเร่งเลยครับเร่งเลยครับนี่ครับโอ้โหเลยครับยกสามยกสุดท้ายครับยกนี้ไม่มียกหน้าครับคิดอะไรต้องรีบออกรีบทำครับประกายพลอย ยังไม่สายยังไม่ช้านะครับไทายกนี้จะเดินงานแยกนะครับอ้หูยดักฮุกซ้ายเข้ามานี่ระบบป้องกันตัวนี้ต้องระวังด้วยนะครับนะครับจิ้มลําตัวโอ้ตอนนี้จะคว้าคออย่างเดียวนะครับประกายพลอยเลยครับเป็นมวยแข้งนะครับถึงตัวนะครับโอ้โหลากมาเสียบเลยครับลูกนี้เคลตีเซฟานี่บทตั้งแต่ยกแรกเจอฮุกขวาอีกครับแม ยืนด้วยรอยยิ้มแล้วครับตอนนี้ยืนด้วยรอยยิ้มแล้วครับด้านของประกายพลอยแหม่ก็เชื่อว่าเป็นการยิ้มเก็บอาการนะครับชื่อว่าก็คงเหนื่อยนะครับวันนี้เจอกับมวยบกอย่างเคลลี่เตฟานนี่ดูครับถึงตัวโอ้ยยังไงครับอมกรรมการน่าจะนับรอเปล่าครับต้องนับแล้วครับแบบนี้ครับเจอหมัดเข้าไปเอียงนะครับอยู่หน้าบ้านของเคลลี่นะครับตอนนี้ 30ิวินาทีครับประคองตัวไว้ครับอย่าโดนอีกชุดหนึ่งครับไล่แล้วครับโอ้ยหันหลังให้เลยครับแม่ไม่ไหวครับหมดครับหมดจริงๆครับโอ้ยตายวิ้ยสายดอกนี้กำลังจะถอยหลังแล้วจิ้มซ้ายตกขวายทีไปเลยครับไม่ไหวครับสี่เม็ดครับแม่ครบเครื่องครับมัดเท้าเข่าศอกแล้วดูครับจังหวะจิ้มลำตัวขึ้นบนแล้วก็มางทีครับ แทงซ้ายนี่นะครับหมดจริงๆครับแล้วดูจังหวะน,นี้ครับโอ้โหโดนแค่นี้ก็แทบจะยืนไม่อยู่นะครับแล้วก็เจอและเป็นชัยชนะของเคทลี่เซฟานี่ครับสาวออสซี่เอาชนะน็อกประกาย